แก้กรรมว่างั้น ไอ้คนโง่ก็ นะ เอาเงินซื้อแก้กรรมหน่อยหนึ่งก็ได้เหมือนเหมือนคอร์รัปชันไง นะให้สินบนนะ มันเป็นไปได้เหรอ กรรมคือการกระทำมึงต้องแก้ความพฤติกรรมแก้นิสัยมึงไม่ใช่เหรอ จริงไหม มันแก้ได้หรือมึงแค่มึงไปหยอดตู้อ่ะ อ่ะตอนนี้เอาเงินซื้อกรรมได้เนาะแก้กรรมได้เนาะ เนี่ยมันความเข้าใจผิดกันไปไกลเลยนะ ตอนนี้วัตถุมงคลเพียบแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นซื้อไปเต็มบ้านเต็มเมืองแล้ว มันเป็นมงคลไหมล่ะ มันไม่ได้เป็นมงคลมันเป็นอัปมงคลด้วยซ้ำ มันทำลายพระทำลายสงฆ์ ทำลายตัวตนของมันเอง เรียกว่าพวกไสยศาสตร์แล้วเนี่ย ทำไมไม่เจริญศีลภาวนาให้มันเข้าถึงศีลสมาธิปัญญาให้จิตใจที่เป็นมงคลนะเนาะ